นะคะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณพี่ติ๋มนะคะขอบคุณคุณติ๋มสุดารินนะคะเนาะที่กำลังรับชมอยู่ก็มาทักทายกันได้นะ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา ทุกคนจ้านะคะเนาะขอบคุณมากค่ะคุณแม่
จะนอน
ขอบครับนอนเลยครับขอบคุณครับ
ก่อนเด้อ ไม่ทุก
งามตอนนี้เนาะกำลังอ่อนๆว่าง่ายๆอย่างที่ซะเนาะก็เป็นพัก ขึ้นตามทุ่งนากับพักธรรมชาติเนาะพักขะแยงกับน้องใหม่ๆอ่ะของใหม่ๆเนาะนั่นแหละมันจะอร่อยกว่ากันนะคะเนาะ แต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวนะจะเป็นร้านนั้นแหละที่พี่นิดเคยไปกินและอร่อยนะกันนี่แหละเนาะ เขาก็นั่นกันเนาะเข้ามาในห้องไลฟ์บอกนี่เธอกลับมาได้แล้วฉันเหงาเขาว่าอย่างนี้แหละ <laughs> เนาะก็ งามตอนนี้เนาะกำลังอ่อนๆว่าง่ายๆอย่างที่ซะเนาะก็เป็นพัก ขึ้นตามทุ่งนากับพักธรรมชาติเนาะพักขะแยงกับน้องไม้สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์นิตยาทองแจ้งค่ะก็ไลฟ์สดอยู่ที่นครพนมนะคะเนาะจังหวัดนครพนมนะคะเนาะ ก็ขอบคุณมากนะคะเนาะขอบคุณมากค่ะเนาะจน หลานเหลนชายหลับไปแล้วพูดจนเขาหลับนี่ก็4 คืนแล้วค่ะเนาะ4 คืนแล้ว ก็มานานมานานจริงๆ <laughs> รอบนี้จนเพื่อนๆบอกว่านี่เธอกลับมาได้แล้วนะคะเนาะขอบคุณนะคะแม่งาก็สวัสดีคุณเพชรสมรคุณสุรวุฒิชื่นชมสวัสดีค่ะคุณสุรวุฒินะคะคุณแม่ชุมพรก็สวัสดีท้ายเนาะมาปิดไลฟ์ให้นิดนะคะเนาะขอบคุณนะคะเนาะ ก็เป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะคะเนาะขอบคุณทุกแรงผลักดันนะคะเนาะขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณมากมายเนาะให้เขาหัดทำเนาะ ก็น่ารักค่ะน่ารักเนาะขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนพี่เนาะขอบคุณมากเลยค่ะเนาะมีอยู่คนหนึ่ง ไอ้อะไรเนาะ ก๋วยเตี๋ยวท่าอุเทนค่ะพี่อร่อยมากจริง อร่อยจริงๆ ตามคิวตามนัดพูดง่ายๆตามคิวเนาะเราไปที่ไหนก็เหมือนกันนะคะเนาะถ้าเราไปช้าก็คิวจะเยอะนะคะเนาะคิวเยอะแล้วก็ ข้ามวันข้ามปีคุณแม่ขาค่ะ ก็ เป็น <laughs> เปิดบ้าน เย็นค่ะโอ้ละไม่เสร็จค่ะเจ๊ค่ะหนูก็เลย ต่ออีกวันหนึ่ง ก็เลยโทรไปเคลียร์ที่ทำงานเนาะทีนิดอาจจะไปหานะคะเนาะอันนี้มาธุระด่วนแล้วก็จนมืดค่ำแล้วไม่ได้ไปใส่เลยค่ะไม่ได้ไปใส่เลยเนาะขอบคุณ3 ล้านดวงตานะคะกำไรยังไม่เสร็จนะเนาะมันก็ต้องจุดเทียนทำนู่นนี่นั่นก่อนเนาะ ก็แบบนี้เลยนะคะเนาะชีวิตประจำวันของที่นี่เนาะ ธนาเพื่อนๆครับไปหาด้วยว่าซันเดนน้อยก็ว่าไปหานำว่าซันไปหาหน่อไม้นำเนาะก็ได้เพื่อนน่ะละไปนะคะเนาะขออภัย
มาหาด้วย
AI ด้วยนะคะเนาะแกงคุณเหล็กนะคะเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะเนาะ ขอบคุณคุณแม่มากนะคะน้องนิดกับบ่ค่อยเห็นปลาหาได้สดๆเนาะอีหลี น้องแอปอย่างเงี้ยน้องแอปก็หาได้สดๆจ้ะเนาะเขาจะมาขายถึงบ้านเลยมาถึงมั่งไม่ถึงมั่งนะคะเนาะเพราะบางทีก็ ฝนตกเนาะที่บ้านน้องนิดก็จะไอ้นี่นะคะเนาะไฟดับค่ะไฟดับเนาะถ้าเนาะบางทีเนาะบางทีบางอย่างเราคิดว่า เสร็จไวมันก็ไม่เสร็จนะคะเนาะ ก็ เราก็นี่แหละเนาะละเอียดเลยนะคะเนาะเพราะมันต้องไปตามคิวเนาะงานพวกนี้เนาะงานเกี่ยวกับราชการเนาะ ก็เลยโอ้ยยังไงเนาะก็เลยหลานน้อยเหลนน้อยน้องนิด นอนถ่ายจนรับแล้ว <laughs> ยายนั่งไลฟ์ทุกมื้อทุกมื้อก็วันนี้ก็เป็นวันอะไรละ <laughs> วันพุธเลยเนาะ ฤทัยเทพก็สวัสดีครับคุณพรนิพาสวัสดีครับผม ขอบคุณมากค่ะพี่พัชรีพี่วุฒินะคะเนาะขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่มาส่งมอบให้นิดเนาะก็นะคะเนาะ น้องนิดก็เลยได้อยู่ต่ออีกนะคะเนาะ ได้อยู่ต่ออีกก็ โอ้ไอ้ดูต้องรู้จักปลงต้องรู้จักปล่อยนะคะเนาะไม่ใช่ว่ามาแบกมารับไว้นั่นแหละ คือความทุกข์ของตัวเองเนาะอันนี้ พี่วุฒิก็เลย พอทำรู้เรื่องแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะได้เวลากลับนะคะเนาะไปทำงานที่เรารักนะคะเนาะ ก็อยู่กับบ้านผู้ชายถ้าเรานั่นกับเขาดีๆเขาช่วยทำโน่นนี่นั่นก็ได้เขานั่นแหละช่วยทำนะคะเนาะก็เขาก็น่ารักนะคะเนาะเด็กๆก็อย่างนี้แหละเขาหนึ่งก็พรุ่งนี้ก็ล้อหมุนประมาณทุ่มหนึ่งนะคะเนาะรถก็ไม่ค่อยว่างช่วงนี้นะคะเนาะไม่ค่อยว่างจริงนะคะเนาะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊ค่ะสวัสดีค่ะ เจ๊ทองสุขชวนชิมกำลังรับชมขอบพระคุณค่ะเจ๊ขอบคุณ ไม่นอนคนเดียว รอยายด้วยนะคะเนาะเป็นยายแล้วเป็นยายแล้วจ้ะเนาะเป็นยายแล้ว พี่วุฒิก็สวัสดีครับหรือไทย เขาช่วยดีนะคะเนาะช่วยดีช่วยถ้าเราใช้ทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยเหลือเราดีนะคะเนาะนอนเพื่อนเนาะปี66เนาะจนปีนี้ปี67จะหมดแล้วนะคะเนาะยังไม่ไปถึงไหน <laughs> เนาะทำนานจริงๆเนาะพวกเราเนาะค่ะเนาะขับรถไปแป๊บเดียวนะคะเนาะคุณแม่ชุมพรก็อยู่บึงกาฬเนาะเมื่อก็ไม่ห่างจาก นิดเท่าไหร่เนาะ3แล้วนะคะเนาะ ก็ไม่รู้จะได้ขึ้นหรือเปล่านะคะเนาะวันนี้ต้องดูพรุ่งนี้เนาะ น่าจะดูพรุ่งนี้นั่นแหละเนาะพรุ่งนี้ตอนเย็นด้วยนะคะที่ ส่งมอบให้นิดนะคะเนาะที่ช่วยนิดนะคะเนาะแรงผลักดันจากเพื่อนๆนะคะเนาะหลายคนหลายท่านก็จะช่วยให้ไม่ได้นะคะเนาะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะเนาะก็น้องครีมก็เดินทางปลอดภัยฝันดีนะคะน้องครีมขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณมากมายจ้ะขอบคุณคุณตีมนะคะ ก็มาขึ้นไลฟ์สดเช่นเคยนะคะเนาะเช่นเคยตามเวลาตัวเองเนาะวันนี้ก็มาขึ้นไลฟ์นะคะเนาะขึ้นไลฟ์สดนะคะจะหลับแล้วค่ะจะหลับแล้ว <laughs> <laughs> ชั่วโมง48แล้วค่ะเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะเนาะ ธรรมชาติของเด็กเนาะ เขาก็จะเล่นของเขานั่นแหละเล่นของเขาแต่ในการที่เขาอยากเล่นเราก็สอนเขาไปในตัวนะเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณ AI ขอบคุณ Facebook ขอบคุณแอดมินเพจของ Facebook นะคะวันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่นะคุณเล็ก
วันพุธ
วันพุธที่3ก็คงจะโอเคนะคะเนาะแต่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะคะเนาะก็บอล
คือ
AI นะคะเนาะเราก็ตั้งใจทำนะคะเนาะตั้งใจทำก็แล้วยิ่งถ้ามายิ่งมาบ้านเนี่ยโอ้ คือชอบเลยอ่ะพูดง่ายๆนะคะเนาะชอบ คือเป็นชีวิตที่ฟีลแบบนั้นเลยเชื่อไหม กลับมาอ้าวเช้าๆฉันตื่นมาฉันก็ได้ยินเสียงน้องหาน้องไก่ไอ้ร้องเนาะก็หาข้าวขอบคุณ AI นะคะเนาะขอบคุณ Facebook วันนี้ก็เน็ตโอเคค่ะเนาะภาพเสียงคมชัดนะคะก็ถ้าเสียงค่อยหรืออะไรยังไงก็บอกกันได้นะคะเนาะส่ง AI Facebook แล้วนะคะเนาะก็ขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณ AI Facebook ด้วยนะคะเนาะวันนี้น้องนิดก็จะเอาแค่ชั่วโมงครึ่งนะคะเนาะจะหลับแล้วค่ะจะหลับแล้ว <laughs> ชั่วโมง48แล้วค่ะเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มาแบ่งปันขอบคุณทุกกำลังใจที่มามอบให้เนาะ อบอุ่นเหมือนเดิมนะคะเนาะ คุณติ๋มนะคะเนาะขอบคุณคุณติ๋มมากนะคะที่มาเปิดดวงตาแล้วก็มา เป็นเพื่อนนะคะเนาะก็เพื่อนๆออกไปความสุขทุกท่านนะคะเพื่อนๆทุกคนขอบคุณค่ะคุณแม่งาค่ะคุณวรังคณาก็สวัสดีค่ะคุณบุษบงนะคะเนาะแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะเนาะก็ที่แรกก็ว่าจะเอาแค่ ชั่วโมงครึ่งทีนี้อย่างมันก็บ่แน่นอนนะคะเนาะในโลกใบนี้เนาะ คุณพี่วุฒิก็กินข้าวกันครับโอ้ยเชิญเลยค่ะพี่วุฒิเชิญเลยค่ะเห็นนิดไลฟ์สดทุกมื้อทุกมื้อแบบนี้เนาะก็พยายามส่งคลิปส่งงานนะคะเนาะแต่ก็ยังมาถึงค่ะเนาะยังมาถึงป.3เลยค่ะคุณแม่ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณพี่ติ๋มนะคะขอบคุณคุณติ๋มสุดารินนะคะเนาะที่กำลังรับชมอยู่ก็มาทักทายกันได้นะ ก็นั่งไลฟ์อยู่เฮือนค่ะนั่งยังไลฟ์อยู่เฮือนเนาะก็บ่ได้ไปไสค่ะบ่ได้ไปไสเนาะฝนตกฟ้าลงก็บ่ได้ลงไปไสนะคะเนาะก็นี่แหละใกล้จะถึงขวบแล้ว <laughs> ใกล้ถึงขวบแล้วค่ะเนาะแม่ไพค่ะ ใกล้ถึงขวบแล้วแม่ไพประมาณ <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากมาอยู่บ้านนี่คือเป็นยายเต็มที่เลยนะคะเนาะยอมรับสภาพตัวเองนะคะเนาะสภาพตัวเองนะคะเนาะขออภัย AI ด้วยนะคะเนาะเกงคุณเด็กนะคะเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะเนาะ ขอบคุณคุณแม่มากนะคะน้องนิดกับบ่ค่อยเห็นก็ ขอตัวก่อนนะคะน้องสู้ๆจ้าค่ะพี่กุหลาบขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะเนาะ ก็ได้คุณแม่นี่แหละคอยเตือนเนาะ คอยเตือนขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะพี่เพชรสมรสวัสดีจ้าน้องนิดขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มาแบ่งปันขอบคุณทุกกำลังใจที่มามอบให้เนาะ อบอุ่นเหมือนเดิมนะคะเนาะ นั่นแหละคือเตรียมเทียนไว้เลยนะคะเตรียมเทียนเตรียมไฟแช็กไว้เลยนะคะเนาะเพราะว่า มันต้องใช้ บางทีเราก็ได้เขาเนาะ พอกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็น่ะซนตามภาษาเขาเนาะเด็กผู้ชายอย่างนั้นแหละ เห็นเขาพูดกันอย่างนี้เนาะ45เราก็เลยยึดเอาว่า10 ชั่วโมง45นะคะเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะค่ะเนาะทีแรกก็ว่าจะลงไลฟ์ตอนชั่วโมงครึ่งนะคะเนาะพอทีนี้ เพื่อนเข้ามาเริ่มเยอะแล้วนี่ก็เลย ให้ถึง2สวัสดีค่ะคุณวรังคณานะคะเนาะน้องทิตยาก็สวัสดีคุณวรังคณาพี่วรังคณาเกษมสุขสวัสดีค่ะนะคะเนาะ ถ้าเห็นนิดขึ้นไลฟ์ตอนกลางวันก็ไม่ต้องตกใจนะคะเนาะนิดอาจจะเปลี่ยนเวลาเพราะว่าพรุ่งนี้นิดจะไลฟ์ในรถไม่ได้เนาะเขาปิดพูดง่ายๆคือไปต่อไม่ได้เนาะพูดถึงนะเนาะ ถ้าเพื่อนเข้ามา